ดูนะจะมีตัวเลขขึ้นหน้าจอโอเค ขึ้นได้หรือเปล่า เรียบร้อยอย่างหนึ่งเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เอาละครับก่อนหนึ่งต้องกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม จี ที เอ Roleplay นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปฟาร์มเอารถห้าสิบโลกันเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่ารถห้าสิบโลกันไหน อ่ะฮะ โอ้ อาร์ สามสองแรงเอาเรื่องนะทุกคนนี่นี่เมื่อวานผมไปลองจกปูนมาไปเกมหนึ่งครั้งแล้วก็ได้หนึ่งครั้ง ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ ตำรวจไม่มาไปมาไม่ทัน จกฟรีไปเลยหนึ่งหนึ่งถุงละ เคสนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ทุกคน ไม่แหลกไม่อะไรนะ อ๋อ เดี๋ยววันนี้เราไปทำงานฟาร์มเอารถห้าสิบโลเนาะต้นคลิปที่บอกไป มาคนเดียวแล้วเนี่ยคนในประเทศ เวลาปกติเลยนะ เออตำรวจแล้ววะใช่ เนี่ยเก้าสิบเกือบร้อยคนนะหน่วยงานไม่มีแต่ว่าสองทุ่มขึ้นไปอ่ะสองทุ่มสามทุ่มอ่ะก็มีหน่วยงานเข้ามา แปลกนึงว่ะ หมออย่างเยอะ หมอเป็นใน สิบคนอ่ะตำรวจห้าคนเมื่อคืนเห็นพีคสุดก็คือ แปดคนนะตำรวจเมื่อคืน โอ้แต่เขายิงแม่นจัดตอนที่ผมโดนไล่อ่ะไปกับน้องขับวินคนหนึ่งอ่ะ ที่เขาชวนผมไปเฉย อ่าออฟโรดนี่เห็นปะห้าสิบโล คือผมยังบอกว่าผมจะเอาคันเจ็ดหมื่นหรือว่าคัน หมื่น เนี่ยไม่คันนี้ก็คันนี้แต่ผมชอบคันนี้มากกว่าเนี่ย แต่ว่าถ้าคันเจ็ดหมื่นมันจะดูสวยสะอาด เก็บไปก่อนแล้วกันคลิปนี้ถึงตอนไหนก็เอาตอนนั้นแหละ ก็เหมือนเดิมนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรางานที่เราจะไปทำวันนี้ก็คือ สาหร่ายนะทุกคน คือรอบหนึ่งอ่ะ อ่ารอบหนึ่งเก็บเต็มตัวประมาณห้าสิบโลใช่ป่ะเนี่ยเราบรรจุได้ห้าสิบห้าโลแต่ว่าอีกห้าโลเป็นของยิบย่อยเราหมดแล้ว ก็คือเก็บได้ห้าสิบโล รถห้าสิบโลคันหนึ่ง ก็เหมือนตัวเราอีกอีกคนหนึ่งก็คือถ้าเราได้รถห้าสิบโลมาคือเราคูณสอง อ่ะนี่สาหร่ายนะเราไปเก็บสาหร่ายไม่ต้องแปรรูปไม่ต้องอะไรเลยเก็บแล้วเอามาขายเลย ประมาณนั้นนะทุกคน ดูรถมันเลี้ยวดีนะเดี๋ยวแค่ครั้งเดียว ไป เลี้ยวดีเลย แต่ว่าถ้าเราเลี้ยวแรงๆแบบไม่เบรกนะ รถมันจะแบบจะพลิกคว่ำอ่ะยังหงายท้องอ่ะ ทางนี้ดีกว่าเราชิดทางนี้ top speed อยู่ที่ร้อยเก้าร้อยแปดไปปลายร้อยเก้านะทุกคน อะไรลงทวิตเตอร์จานวัดสาวโอ้โห เนี่ยช่วงกลางวันเราก็ฟาร์มไปแก๊งแก๊งไม่เห็นนะตอนกลางวันแต่ตอนกลางคืนเห็นกว่า แก๊งเห็นเยอะเลยตอนกลางวันเฮ้ยไม่ใช่ตอนกลางวันนี่ตอนกลางคืนเด้อ เบอร์อะไรดิวันนี้เช้าหน่อยทุกคนอัดคลิปเก้าโมงดูนาฬิกาด้านบนขวาดิ เก้าโมงสามแปด ก็สำหรับใครที่อยากเล่นด้วยเนาะก็สามารถเข้ามาแต่ผมอยากให้ roleplay นิดนึงนะไม่ใช่เดินเข้ามาทักไอ้พี่ พี่ผมผมตามพี่มาจาก YouTube แบบนี้ไม่ไม่ผมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะคือแบบ ค่อยเข้ามาคุยแล้วก็ตีสนิทไปเรื่อยขอไปทำงานด้วยอะไรแบบนี้ก็ค่อยว่าไปไง roleplay หน่อยไง อ่ะฮะ อะไรทุกคน อาร์สองนี้ก็อยู่เจ็ดวันแต่เย็นนี้ถ้าผมไม่ดูบอลนะ น่าจะมีคลิปคลิปจกปูนให้ดูนะ ต้องดูก่อนนะทุกคน โอ้โอ้มีคนทำอยู่หนึ่งคนว่ะปกติฟาร์มแบบนี้คนเขาจะไม่ค่อยคุยกันนะทุกคนเขาแบบ เอ เอฟ เค ไว้อะแบบ กดฟาร์ม auto ไปแล้วก็ เอ เอฟ เค ยังดีที่ว่ามีฟาร์ม auto กด E ค้างไว้นะทุกคน ให้มันบอกกด X เพื่อหยุดโอเคแล้วก็ auto ไปเลยห้าสิบโล นี่แล้วเราก็อย่าลืมเข้าตี้ด้วยนะจ๊ะหาไหนที่มันไม่ล็อกอะถ้าตี้เต็มสี่คนคือมันจะเร็วขึ้นนะ เฮีย สวัสดีครับพี่ชาย อยู่หรือเปล่าวะ น่าอยู่ ยังไม่มีตี้ให้เข้าวะทุกคนตี้นี้เขาล็อกจอยไม่ได้ ถ้าไม่ล็อกหนีกุญแจเป็นแบบนี้แล้ว คือมันต้องหาช่องว่างเนี่ยสีดำๆเทาๆไปเลย มันจะเร็วขึ้นอ่ะถ้าครบสี่คนก็คือเร็วขึ้น หนึ่งจุดห้า วิอ่ะ เร็วปะล่ะ ผมก็ว่าเร็วอยู่นะสำหรับ นี่ก็เก็บแบบ มีตัวช่วยไปก่อน ใครกระเป๋าเต็มแล้ว เนี่ยมีสัญลักษณ์ขึ้นบอกบนหัวด้วยว่ากระเป๋าเต็ม ไปขายกันเลย ขายจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนรูป เงินเนี่ย ตรงนี้พอดี โอเค เดี๋ยวเราไปขายกันเลย เดี๋ยวคุณรัดเข็มขัดยังวะ โอ้โอ้โอ้ เนี่ย อาร์ สามสองมันมันมันไม่ค่อยชอบไปเนี่ย ชอบทางลูกรังหรือว่า ทางที่เป็นดิน ความเร็วตกแล้วก็รถปัดไม่เกาะเลยอะ ทางปกติเกาะเรียบ เราซื้อออฟโรดคันนั้นคันละเจ็ดหมื่นนะตรง วันนี้น่าจะได้อะเจ็ดหมื่นไปเลยไปเลย ประเทศนี้คนเต็มๆอยู่ประมาณสามร้อยคนนะทุกคนเกือบสี่ร้อยคน สามารถเข้ามาเล่นกันได้ เออคนอื่นเห็นเหมือนเราปะวะไอ้บนหัวเนี่ยน้ำหนักเต็มเนี่ย เขาถ่ายรูปลงทวิตเตอร์ชีวิตที่มีแค่รถ I love car <laughs> I love car อยากซื้อนะมีคันหนึ่งกี่หมื่นวะ หกหรือเจ็ดหมื่นเป็นรถแต่ดูทรงเอามาทำงานดำไม่ได้อะ มีเขาว่ามี จี ที บี คันหนึ่งไว้ทุกคน จี ที บี สามแสนห้าเขาว่าหนีตำรวจดีอยู่ อยากลองอยู่ ปูนมาขายแต่เขาว่าทำงาน ตำรวจมันเก่งแล้วมันทำงานมันรอดยากอะ เขาเรียกว่าทำงานขาวดีกว่า นะอย่ามีใครมาปล้นมาแทงนะ ร้อยชิ้น โอ้โหราคาตกเมื่อคืนได้สี่พันหนึ่งอันนี้ได้สามพันเก้า โอ้โห เด แค่นี้เดียวเองใครมาเบิ้ลรถแถวนี้ปะ เฮ้ย เขาเป็นไรครับเนี่ย เหรอครับ
รถเขาชนต้นไม้รถเขาชนต้นไม้
อ๋อครับผม เรียกหมอยังครับอ๋อโอเค มันฆ่ากันหรือเปล่าวะหรือว่าอะไรวะ เหี้ย ไอ้กูไปยุ่งเลยเดี๋ยวโดนตีนเข้ามาอีก ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น โอ้ ถามไอ้คนนี้เขาฟาร์มสาหร่ายกับเราเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ชาย
ครับ ครับผม
พี่ชายฟาร์มสาหร่ายใช่เปล่าครับเมื่อกี้
ใช่ครับ
ไอในประเทศนี้อะไรราคาดีสุดครับผมงานขาว
งานค่ะแป๊บนึงนะ
ใช่ครับผม
ขอเช็คดูก่อน น่าจะเป็นเพชร เพชรคนรับซื้อน่าจะเม็ดละห้าร้อยได้แต่เพชรหายากอยู่
โอ้ ต้องไปทำเหมืองใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมแล้วสาหร่ายนี่คนทำเยอะป่ะครับ
ก็ก็เรื่อยๆครับเพราะว่ามันเร็วอ่ะมันแค่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง
อ๋อ อ๋อเน้นเน้นทำรอบเอาใช่ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
โอเคทุกคน ขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บหนึ่ง มันจะน่าเบื่อฟาร์มเสร็จ ซื้อรถแล้วก็หาทำ story ไม่ใช่ว่าไปต่อยตีคนอื่นนะคือ หาพูดคุยกับคนอื่นบ้างโอเคทุกคน ขอตัวไปฟาร์มแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคแล้วทุกคน โอ้โหครบแล้วรอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว โอ้ดูเวลาดิ โอ้โห ตั้งแต่เท่าไหร่นะเก้าโมงครึ่ง ตอนนี้ บ่ายโมงสี่นาทีแล้วจ้ะ คือแบบฟาร์มไม่ได้หยุดจริงๆนะทุกคน ไม่ใครเป็นไรมา ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล ใครวะ เอ้า ตายเลยไหมนั่น ไม่รู้อะ ไม่เกี่ยว ผมไม่ได้ชนเขาด้วยเขาโดดไปเอง <laughs> อ่ะต่อเราถึงไหนนะ ตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง บ่ายโมงห้านาทีโอ้โหหลายชั่วโมงเหมือนกันนะเนี่ย คือมันยังไงอะทุกคน แรกนึกว่าจะฟาร์มแป๊บเดียว แต่นานเฉยอะ ได้แล้วเจ็ดสิบโลเรา โคตรนานเลยบอกให้ ก็คือ อ่า เมื่อกี้จะพูดอะไรปะลืมเลยเห็นคนนั้นไปแล้ว คือมันได้ทีละสามพันสามพันน่ะราคาราคามันตกอะ ราคาสาหร่ายอะ ตกด้วยแล้วดูดิตำรวจเข้ามาคนโอ้โหเย้ายวนเหลือเกิน ว่าจะไปจกปูนสักหน่อย ตีหลบหนียาวโอ้โหติดคุกกันรัวๆรถตำรวจแม่งแรงเกินไอ้รถคันสีขาวอะ เขาว่าสีดำไม่เท่าไหร่นะหลุดง่ายแป๊บเดียวรถมันไม่สมรรถนะไม่ดีเท่าไหร่แต่คันสีขาวคือเขาว่าดีจัด ถึงเวลาขายแล้ว เราก็ไปซื้อรถกันก่อนนะ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ชาย
ครับว่า
อ่าพอจะรู้ไหมครับตำรวจเท่าไหร่จกปูนได้ครับผม
อ่าสี่คนครับสี่คนจบปูนได้
สี่คนใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
สี่คนวะ ไม่ใช่อะไรหรอกปกติประเทศอื่นเขา อันนี้กันไง สามคนจกได้แต่อันนี้สี่คนก็จกได้โอเค นี่หกคนละ ลองสักหน่อยไหมทุกคน ติดคุกขำๆป่ะ เดี๋ยวเราต้องไปซ่อมรถก่อน อ่า โหรถอยู่นี่ ลองซ่อมเองซื้อของซ่อมหรือเปล่าวะตอนนี้ช่างไม่มีอ่ะ ช่างศูนย์หมอศูนย์มีแค่ตำรวจอะ น่าจะเป็นวันว่างด้วยมั้งเลยตำรวจเลยเข้ามาเยอะปกติเมื่อวานนี้เวลานี้ตำรวจไม่เข้าเลยนะศูนย์คนเลยนะเมื่อวาน แล้วก็เมื่อวานวันแรกด้วย อี พี แรกอะ ที่ผมเข้ามาไม่ถึงชั่วโมงแล้วผมก็ ไปเนี่ย อัดคลิปเลยถ่ายคลิปเลยเพราะว่าเปิดซีรีส์ใหม่ไง Minecraft เริ่มตื้อๆแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรไปต่อแล้ว Minecraft แต่ว่าทำเหมือนเดิมนะคนจะพยายามถ้า จี ที เอ ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรก็จะไปไอ้นี่เหมือนเดิมอะ Minecraft คือสลับกันลงอะ จะประมาณนั้นนะ แล้วเราต้องซ่อมไงอะ ต้องการใบอนุญาตแต่งยานพาหนะไม่ไม่ไม่คือผมไม่ได้แต่งนะผมจะซ่อม อ่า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  หรือว่าต้องซื้อของซ่อมปะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
จะซ่อมรถนี่ไม่มีช่างทำไงครับผม
นี่อะผมนี่แหละช่าง
เอาเหรอเข้ามาแล้วเหรอครับซ่อมไม่ได้ครับ
เพิ่งตื่นครับขอโทษ
อ๋อครับผม ไม่ถ้าปกติไม่มีช่างแล้วซ่อมรถได้ไหมครับเนี่ย
เออก็ต้องซื้อกล่องซ่อมเลยครับในร้านค้า
อ๋อครับผมครับ ผมว่าอยู่เมื่อกี้ผมขี่มากดดูช่างยังศูนย์อยู่เลย
ปกติครับช่างตื่นบ่าย
อ๋อครับผม
มีแต่ตำรวจกับหมอครับตื่นเช้า
อ๋อครับแต่ว่าช่วงนี้หมอไม่เห็นเข้านะครับเนี่ยเห็นแต่ตำรวจนะครับ
น่าจะไปตกปลากันครับ
อ๋อออกเวรใช่ไหมครับ
ใช่ส่วนมากเขาจะออกเวรกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาแล้วครับบ่ายสองบ่ายสาม
ครับผมจ่ายบิลแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับใส่แล้วครับเรียบร้อยครับ
ครับผม โอเค จัด timing ดีจัดอะกี้อะ เฮ้ยลืมรัดเข็มขัดทุกคนเห็นปะ คือตอนขี่มาผมยังกดให้ดูใช่ปะว่าช่างไม่มีแล้วผมขี่เข้าไปที่แต่งรถอะ แล้วถอยออกมาปุ๊บอยู่ดีว้ามาปึ๊กทีแรกผมก็นึกว่าแอดมินปะ เพราะว่าผมกดตัว E ไปไงแบบ มันไม่ให้แต่งรถหรือแอดมินจะมาแจ้งหรือว่าจะจะมาว่าอะไรไหมแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บ โอเคเดี๋ยวเรากดตังค์ก่อนกดตังค์ ในบัญชีมีอยู่หกหมื่น ได้ปะ ตอนนี้ก็ไม่นะ ประเทศนี้ผมรู้สึกว่าบูทเบรกไม่ค่อยติดหรือว่าเป็นที่รถปะรถยังกำลังไม่ถึงปะ ปกติผมจะบูทเบรกแบบ ออกตัวนะเพราะว่าประเทศ ก่อนผมเล่นคือ เอ้าอ๋อ ไอ้สัส <laughs> จะถอน ไปกดฝากเฉย ประเทศอื่นผมเล่นคือผมเล่นรถหนักไง รถรถมันหนักแล้วมัน มันต้นมันอืดแต่ปลายมันไหลก็เลยต้องบูทเบรกออก ผมว่าเราต้องวิ่งไป เดี๋ยวทุกคนเราต้องวิ่งไปซื้อรถนะ เก็บรถก่อนแล้วกัน ไม่มีที่เก็บรถหรือเปล่า นี่ไง แต่เราต้องวิ่งไปเพราะว่าไม่มีคนขับรถมาให้ โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดไปเจอกันที่ร้านรถเลยครับผม มันสวยจังที่ทำไมหนุ่มน้องไอ้หมอเข้าแล้ววะ หมอเข้าไปแล้ว ขับรถคันนี้เลยชำระเงิน ไปซื้อเอากดมาทำเหี้ยอะไรวะ ตั้งในกระเป๋าครับ สี่พัน ไม่ได้อยู่ เอ๊ะต่ออาหารอาหารอาหารก่อน นี่มันเอาเรื่องวะ ที่เท่าไหร่ top speed ประมาณร้อยถึงร้อยยี่ป่ะ นี่มันได้อยู่นะทุกคน โอ้เลี้ยว น่าจะไต่เขาดีแล้วก็ ในรถเก็บได้ห้าสิบโลเฮ้ยเอาเรื่องนะอ๋อ อายุเออพี่พี่พี่ใจเย็นนะ ชวนคนอื่นเขาอีก สวัสดีครับพี่ชาย
ครับ
พี่เอาชุดมาจากไหนอ่ะ
เอามาจาก ตู้เสื้อผ้าครับ
อ๋อมันมีด้วยเหรอพี่
มีครับ
อ๋อโอเคครับพี่ แล้วไปทำเสียงใส่เขาซะ วิ่งมอไซค์มาวิบากวิบาก เดี๋ยวเราไปลองจบปูนกัน ฟูย ก็ทีครับผมเบรกไม่อยู่ครับ
ครับผม
เออ สัตว์ ถ้าไม่ตรงเลยนี่เมื่อกี้ไม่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 เห็นชนนะ ไปน้ำมันสี่สิบห้าไหวขึ้นตึกเลย จอดทำอะไรวะเซนโตโร่ ใช่หรือเปล่านะ โอ้ เฮ้ยแต่ประเทศนี้เขา safe ดีนะทุกคนแบบ ตำรวจสามารถไล่ได้ไม่เกิน กี่คนนะสามสามคัน มันพุ่งไปไหนวะ พุ่งเบาๆปะลงข้างล่างเนี่ย ดูมินิเกมของ ประเทศนี้นะ เอ เอช ที วาย คือเขาตั้งมินิเกมแบบไม่ให้ตัวอักษรมันห่างกันมากนะแบบให้มันห่างจากกันมากเราค่อยกดง่ายกดทัน เกมมัน แต่ก่อนมินิเกมมันจะยากเว้ยแต่เดี๋ยวนี้มินิเกมมันง่ายแล้วดูเวลาด้านขวาเลยไอ้รูปโจรใส่หมวกเสื้อสีน้ำเงินอ่ะคือเปิดรถก็ไม่ได้นะ ไม่รู้ว่ากิฟปูนให้เพื่อนได้ไหมแบบคือสมมติว่าประเทศอื่นผมทำปุ๊บ ผมก็ไปนี่นะแบบ เอาเข้ารถอีกคันนึงรถโลอ่ะแล้วก็เอาเก็บแบบนี้ถ้าจกเสร็จนะแต่นี่คือเปิดรถก็ไม่ได้ไม่รู้ว่ากิฟให้เพื่อนได้เปล่า ต้องรอให้คดีหมดหรือเปล่าประมาณนั้นนะ แล้วตำรวจมาไปจัด นะจะมีตัวเลขขึ้นหน้าจอโอเค ขึ้นได้หรือเปล่า เรียบร้อยอย่างหนึ่ง แตกอย่างหนึ่งว่ะ โอ้โหเหี้ยลงมาพลาดนิดเดียว เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ คือสิบวิกูยังลงจากตึกไม่ได้ถึงไหนเลยถ้า แตกสียัง ให้บทก่อนดีครับให้บทหน่อยครับ ไม่ให้บทเลย
หมดแล้ว
ให้บทหน่อยครับ เมื่อกี้ในกระดาษยังไม่ได้บทเลยนะครับ ไอ้สัตว์เอ้ย อ่ะไม่เล่นละ อ่าอันนี้สอบถามหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
คือต้องชนนี้ต้องรอให้ยางบดก่อนไหมครับ หรือว่าหรือว่าไม่ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ครับ ในรถมีหนึ่งถุงนะ ไม่ต้องครับก็คือยิงครบสี่ก็บัมได้เลยครับ
ครับผม อ่าโอเคครับผมจะได้เข้าใจตรงกันนะ
ครับกฎก็มีเขียนไว้แล้วครับ
ครับครับครับ
ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็กลับไปทบทวนอ่านในกฎได้เลยครับ
ได้ครับผมได้
ครับเป็นปูนสองหลบหนีนะทั้งหมดสองพันบาทยี่สิบนาทีลดให้เหลือสิบห้าครับขออนุญาตส่งเชลเข้าใจ
ได้ครับผม ไอ้สัตว์สิบวิแม่งไวเกินอ่ะกูลงมา เอาจริงแม่งไวเกินไอ้เหี้ย สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โดนคดีอะไรครับเนี่ย
ตำรวจ
จกปูนครับจกปูน
ตตำรวจโดนตำรวจจับค่ะ
อ๋อครับครับ
<laughs>
ขนาดตำรวจยังโดนตำรวจจับเลยเราอย่างเรานี่คงไม่รอด
จริงๆแล้วผม มันแอบดูว่าจะมีใครหลบหนีจากคุกไหม
อ๋อครับผมครับ
หลบหนีอื้อหือใจกล้าเหลือเกิน
เขาได้ยินเขาว่าเขาจะลงขันตำรวจก็อยู่นะครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ครับเขาว่ายิงยิงแม่นเกินเขาว่าจะลงขันกันอยู่
จริงเหรอเฮ้ยเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เงินไปลงขันด้วย
ยิงแม่นเกินลงขัน
<laughs> คือบ่นกันทุกคนนะว่าโอ้โหดูตำรวจยิงแม่นเกิน
ไม่คืออย่างนี้เมื่อคืนน่ะตำรวจเขาไม่เข้าเวรน่าจะลงขันแล้วแบบจัดการมากกว่า
<laughs>
อ๋อครับ
ตำรวจเขาไม่อยู่เขาหนีไปลงอ่างหมด
โอเคทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย